สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ของครูณัช Breakup Expert นะคะ วันนี้ค่ะณัชจะมาพูดในเรื่องของการวิ่งไล่ตามคนคนหนึ่งนั่นเองนะคะ แล้วก็ในเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูดด้วย แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ณัชด้วยนะคะ และถ้าใครที่อยากจะปรึกษาหรือดูดวงค่ะ แอดไลน์ด้านล่างนี้มาได้เลยนะคะ เพื่อคุยกับ เพื่อคุยหรือว่าติดต่อกับณัชโดยตรงนะคะ ถ้าทักเข้าแฟนเพจก็คือจะเป็นข้อความอัตโนมัตินะคะ บอกว่าให้ทักให้แอดไลน์เพื่อติดต่อณัชโดยตรงนะคะ เพราะว่าณัชดูแลเองคนเดียวหมดทุกอย่าง ซึ่งมันไม่ทันจริงๆนะคะ ก็เลยขอรับเพียงแค่ช่องทางเดียวก็คือใน ไลน์ Official แทนจะดีกว่านะคะ เพราะว่าในแฟนเพจนั้นค่ะ ก็เรียกได้ว่าบางทีมันก็ไม่ได้แจ้งเตือนเนาะ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าใครอยากติดต่อโดยตรงนะคะ ก็แนะนำว่าแอดไลน์ด้านล่างนี้ดีกว่านะคะ วันนี้ค่ะนะจะมาพูดในเรื่องของเมื่อคุณหยุดวิ่งไล่ตามเขาค่ะ คุณจะได้รับ เขากลับคืนมาเร็วขึ้นนั่นเองนะคะ ใครหลายๆคนนะคะที่ใช้วิธีนี้แล้วได้ผลนะคะ หลายคนที่ใช้วิธีการทำ no contact แล้วก็ใช้กฎแห่งแรงดึงดูดเข้าช่วยด้วย ซึ่งมันก็เรียกได้ว่าเป็นพลังแบบว่าคูณสองกันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งณัชได้รับ feedback กลับมาเยอะมากนะ ทั้งแบบทักมาในแฟนเพจ ไม่ใช่ทักมาใน ไลน์ Official แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนั่นเองนะคะ ซึ่งณัชได้รับ feedback เยอะมากว่าแบบพอใช้กฎแห่งแรงดึงดูด แล้วก็ใช้ no contact ด้วยเนี่ย มันทำให้เห็นผลเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ เขาเองเป็นคนที่ติดต่อกลับมาหาเราโดยตรงด้วยซ้ำนะคะ ซึ่งตามปกติแล้วค่ะ เขาเนี่ยไม่เป็นฝ่ายทักหาเราก่อนแน่ๆ แต่พอเราใช้กฎสองกฎนี้ร่วมกันนะคะ เขาเองก็ทักมาหาเฉยเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เมื่อคุณนะคะวิ่งไล่ตามเขาค่ะ คุณก็จะอยู่ในคลื่นของความขาดแคลนนั่นเองนะคะ ในกฎแห่งแรงดึงดูดแล้วนั้นค่ะ คุณก็จะถูกจัดอยู่ในโหมดที่ว่าขาดแคลน แล้วจักรวาลก็จะไม่มอบสิ่งนั้นมาให้คุณนะคะ อย่างที่ณัชบอกค่ะ จักรวาลจะนำสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วมาให้คุณนั่นเอง แต่สิ่งไหนถ้าคุณขาดแคลนค่ะ เขาจะไม่นำสิ่งนั้นมาให้คุณแน่นอน แล้วเมื่อคุณอยู่ในคลื่นของความขาดแคลนค่ะ คุณก็จะอยู่ในสภา- สภาวะอารมณ์ตื่นตระหนก ตกใจ แตกตื่น กดดัน เครียด ทุกอย่างนะคะ เครียด แล้วก็เรียกได้ว่าแบบกระวนกระวายใจนั่นเองนะ แล้วเมื่อคุณอยู่ในสภาวะอารมณ์พวกนี้ค่ะ มันจะทำให้คุณเนี่ยพยายามไขว่คว้านะคะ พยายามดึงเขากลับมา พยายามวิ่งเข้าหาเขา พยายามทำยังไงก็ได้ให้ตัวเราไปอยู่ใกล้กับเขาให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะคุณรู้สึก เพราะคุณจะรู้สึกปลอดภัย ปลอดภัย เอาใหม่ เพราะคุณจะรู้สึกปลอดภัยเมื่อคุณอยู่ใกล้เขา หรือคุณได้มีเขาอยู่ข้างๆนั่นเองนะคะ แล้วเมื่อคุณรู้สึกอย่างนี้ค่ะ มันก็จะเป็นแรงกดดัน แล้วก็เป็นแรงผลัก ยิ่งผลักให้เขาออกไปจากคุณนั่นเองนะคะ มีลูกค้าหลายคนค่ะนะ พูดกับนัดประโยคนึงเหมือนกันเด๊ะเลยนะ โดยส่วนมากแล้วว่ากลัวที่จะสูญเสียเขาไป นัดขอบอกเลยค่ะว่าคุณสูญเสียเขาไปแล้วตั้งแต่วันที่คุณและเขาบอกเลิกกันไปนะคะ ในตอนนี้คุณไม่ได้มีเขาอยู่นะ เพราะฉะนั้นเข้าใจความหมายนี้ใหม่นะคะ นัดจะอธิบายให้ฟัง เพราะว่าคุณเนี่ยสูญเสียเขาไปแล้วในตอนนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะ ไม่ต้องกลัวที่จะสูญเสียแล้ว ตอนนี้คุณไม่มีอะไรจะให้เสียแล้วจริงๆนะคะ ตอนนี้มี มีแค่ตัวคุณเองอย่างเดียวเลยนะ เพราะฉะนั้นค่ะ ยิ่งคุณรู้สึกตกใจ ยิ่งคุณอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่ไม่ปกตินั้น คุณจะยิ่งผลักให้เขาค่ะ ออกไปจากคุณนะคะ แล้วมันจะทำให้คุณน่ะไปกดดันเขาด้วยนะคะ กดดันในที่นี้ก็คือโทรยิกเลย โทรไป สามสิบสี่สิบ สายให้เขารับ หรือส่งข้อความเป็นร้อยๆข้อความจนกว่าเขาจะยอมเปิดอ่านเนี่ย อันเนี้ยเรียกว่าเป็นแรงกดดัน หรือไปดักรอเขาที่บ้าน ไปดักรอเขาที่หอ ไปดักรอเขาที่ห้องทำ เอ่อ ที่ที่ทำงานนะคะ พวกเนี้ย เมื่ออีกฝ่ายหนึ่งอยากจะเลิกกับเราแล้วคุณทำสิ่งพวกเนี้ย เขาจะรู้สึกว่าคุณเนี่ยกดดันเขาอย่างมากมากๆนะคะ มันจะเหมือนว่าคุณเนี่ยไม่เคารพพื้นที่ส่วนตัวของเขา แล้วสิ่งที่เขาคิดคืออะไรรู้ไหมคะ เขาจะคิดว่าเขาคิดถูกแล้วจริงๆค่ะ ที่เลิกกับคุณไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ให้เขาคิดแบบนี้แน่นอนนะคะ ว่าเขาคิดถูกที่เลิกกับเราไปค่ะ เราจะต้องทำให้เขารู้สึกคิดผิดที่เลิกกับเราไป ไม่ใช่ทำให้เขายิ่งรู้สึกว่า เออ ฉันคิดถูกแล้วจริงๆที่ฉันเลิกกับคนคนนี้ไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องพลิกเกมใหม่นะคะ เปลี่ยนแปลงการแสดงออกใหม่นะคะ เราจะไม่ไปอยู่ในคลื่นของความขาดแคลนนั้นแล้วนะคะ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณอยู่ในคลื่นของความขาดแคลนค่ะ คุณก็จะไปกดดันเขา อาการกดดันพวกนี้ค่ะ เป็นเพราะอะไรนะคะ อาจจะเป็นเพราะแผล แผลในวัยเด็กของคุณนะคะ ตอนเด็กๆคุณอาจจะเคยถูกคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองเนี่ยทิ้งให้อยู่คนเดียวบ่อยๆนะคะ หรือพ่อแม่แยกทางกัน หรือ ไม่พ่อแม่ไม่ได้แยกทางกัน แต่ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันกับคุณพ่อคุณแม่ หรือความรักครั้งก่อนๆของคุณนะคะ คุณโดนทิ้งมาตลอด คุณโดนปฏิเสธมาตลอดนะคะ มันก็เลยทำให้เรื่องพวกนี้กลายเป็นปมในใจนะ เป็นปมในใจของคุณ แล้วเมื่อเขาทิ้งคุณไปค่ะ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยตกใจแล้วตื่นตระหนกค่ะ แล้วคุณก็เลยไปกดดันเขาอีกทีนึงนะคะ นัดเห็นนะ เรื่อง เรื่องการกดดันเนี้ยมันไม่ใช่แค่ผู้หญิงที่เป็นนะคะ ผู้ชายก็เป็น เพราะลูกค้านัดผู้ชายก็เยอะมากเหมือนกันนะคะ ผู้ชายเองก็โทรไปร้อยสายเป็นเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่แค่ผู้หญิงอย่างเดียวนะ ผู้ชายเองก็ส่งข้อความเป็นร้อยข้อความไปเป็นเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นในที่นี้ค่ะ ผู้หญิงผู้ชายเท่ากันหมดจริงๆนะ จากประสบการณ์ที่นัดเจอมานะคะ นัดเรียกได้ว่านัดไม่อยากให้แบ่งแยกผู้หญิงผู้ชาย เพราะผู้หญิงบางคนมีนิสัยของผู้ชายเพราะผู้ชายบางคนมีนิสัยบางอย่างที่เป็นเหมือนผู้หญิงนั่นเอง เพราะฉะนั้นกฎ no contact กับกฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ย มันจึงใช้ได้ผลทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ตอนนี้ เราจะไม่อยู่ในคลื่นของความขาดแคลนนั้นแล้วนะคะ เราจะหันกลับมาโฟกัสที่ตัวเองค่ะ ในช่วงแรกมันอาจจะแบบ เหมือน อยากยาเสพติดนะคะ เหมือนว่าเราจะลงแดง แต่เมื่อคุณผ่านช่วงแรกไปได้แล้วค่ะ มันจะไปได้ฉิวเลยนะคะ ตอนนี้ควรที่จะกลับมาโฟกัสตัวเอง กลับมาเป็นตัวคุณเองเมื่อก่อนค่ะ ก่อนที่คุณจะคบเขานะคะ หรือถ้านึกไม่ออกจริงๆค่ะ กลับไปดูค่ะว่าตัวเองชอบอะไร ตัวเองสนใจอะไร แล้วโฟกัสไปที่สิ่งสิ่งนั้นนะคะ แล้วคุณ และควรที่จะหาความสุขให้ได้ด้วยตัวเองเขาไม่ใช่สิ่งเติมเต็มความสุขของคุณนะคะ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณ อ่า ความรู้สึกคนเราเนี่ยมันเหมือนแก้วน้ำหนึ่งใบ คุณจะรู้สึกว่าเขาอะมาเติมเต็มในแก้วเนี้ยของคุณ แต่เมื่อเขาขาดหายไปค่ะ น้ำในแก้วของคุณมันก็ลดลงไป ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เราจะเติมเต็มสิ่งเหล่านี้ด้วยสิ่งที่คุณชอบ ด้วยการโฟกัสที่ตัวเอง ด้วยการทำเพื่อตัวเอง และหันกลับมารักตัวเองนั่นเองนะคะ แล้วเมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเองค่ะ เมื่อคุณโฟกัสที่ตัวเอง เมื่อคุณมีความสุขได้ด้วยตัวเองค่ะ แก้วแห่งความสุขใบนี้ค่ะ มันก็จะเต็มขึ้นมานะคะ มันก็จะค่อยๆเพิ่ม เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มขึ้นมาจนเต็มนั่นเอง แล้วเมื่อไหร่ที่แก้วแห่งความสุขของคุณนั้นเต็มแล้วค่ะ คุณจะไม่ไขว่คว้า คุณจะไม่เรียกร้อง คุณจะไม่โฟกัสที่เขามากจนเกินไปนั่นเองนะคะ เขาจะเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งแห่งความสุขของคุณ ในปริมาณแก้วใบเนี้ย เมื่อก่อนเขาอาจจะเป็นแก้วทั้งใบของคุณก็เป็นได้นะคะ แต่เมื่อไหร่ที่คุณกลับมาโฟกัสที่ตัวเองค่ะ กลับมารักตัวเอง กลับมาหาความสุขใส่ตัวให้ได้ด้วยตัวเอง เขาจะเป็นเพียงแค่ เสี้ยวเดียวของความสุขในชีวิตคุณนั่นเอง แล้วเมื่อเขาเป็นเพียงแค่เสี้ยวเดียวแห่งความสุขในชีวิตคุณค่ะ คุณก็จะไม่ไปกดดันเขา คุณก็จะไม่ไปบังคับเขา คุณก็จะไม่ไปหึงเขามากเกินไป คุณก็จะไม่ตามจิกเขามากจนเกินไป คุณจะให้อิสระเขา คุณจะให้เกียรติเขานะคะ คุณจะให้เขาทำในสิ่งที่เขาชอบ ไม่ไปบังคับอะไรเขานั่นเองนะคะ เพราะคุณรู้สึกว่าเขาไม่ใช่สิ่งเติมเต็มในส่วนที่ขาดของคุณแล้วนะคะ ที่ความสัมพันธ์หลายๆคนพังเป็นเพราะอะไร เพราะแก้วแห่งความสุขใบนี้ค่ะ มันคือเขาทั้งหมดทั้งแก้วนะคะ เมื่อคุณโฟกัสเขามากเกินไป เมื่อคุณให้เขาเป็นความสุขทั้งชีวิตของคุณมากเกินไปค่ะ มันก็จะพังนะคะ เพราะเราก็จะต้องไปโฟกัสที่เขา แล้วเมื่อไหร่ที่คุณโฟกัสที่เขามากเกินไปค่ะ มันก็จะเกิดความคาดหวังนะคะ แล้วเมื่อคุณคาดหวังแล้วไม่ได้ดังหวังค่ะ มันก็มีการผิดหวังเกิดขึ้น แล้วเมื่อมีการผิดหวังเกิดขึ้น มันก็เกิดการทะเลาะกันนะคะ การ แล้วเมื่อทะเลาะกันบ่อยๆค่ะ ความสัมพันธ์ความรู้สึกมันก็เป็นกราฟดิ่งลง ลงไปเรื่อยๆนั่นเอง จนถึงวันนึงค่ะ เขาอาจจะระเบิดตูมออกมาเลยนะคะ ว่าสิ่งที่เขาแบบ อืม เก็บกดไว้ สิ่งที่เขาพยายามอดทนไว้มันคืออะไรนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เมื่อแก้วแห่งความสุขของคุณใบนี้มันไม่ใช่เขาทั้งหมดอีกต่อไปแล้ว คุณก็จะหยุดวิ่งไล่ตามเขาแน่นอนนะคะ เพราะคุณก็จะหันมามีความสุขให้ได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ อย่างเมื่อก่อนนะติดแฟนมากนะคะ ก็เรียกได้ว่าแบบอยากจะตัว อยากจะตัวติดกันตลอดเวลา แต่เมื่อไหร่ที่เรากลับมามองความสุข มาเติมเต็มความสุขด้วยตัวของเราเองค่ะ เราก็จะไม่ไปโฟกัสที่เขาแล้ว โอเค เรามีการคุยกันในแต่ละวันค่ะ เรามีการเจอหน้ากันบ้างตามปกตินะคะ แต่เมื่อไหร่ที่ไม่ได้เจอไม่ได้คุยค่ะ เราก็จะอยู่ในโลกของเราไปนั่นเองนะคะ ไม่ใช่เป็นพวกที่แบบไม่สนโลก ฉันจะขึ้นคาน ฉันจะอยู่คนเดียว ไม่ใช่นะคะ เพียงแต่คุณจะรู้จักจัดการกับความรู้สึกของคุณได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วอยากจะขอบอกค่ะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่แก้วคุณเนี่ยมันเต็มนะคะ มันเต็มแล้วคุณมีความสุขเนี่ย คนเราค่ะไม่สามารถที่จะมีความสุขและความผิดหวังได้ในเวลาเดียวกันนะคะ เมื่อไหร่ที่แก้วคุณเต็มแล้วค่ะ คุณก็จะมีแต่ความสุข คุณก็ไม่จำเป็นที่จะไปต้องไปวิ่งไล่ล่าเขาแล้ว แล้วคุณก็จะไม่ไปกดดันเขานะคะ หลายคู่ค่ะที่เพิ่งเลิกกันไปแล้วคุณรู้สึกตื่นตระหนกตกใจนะคะ มันเลยทำให้คุณไปกดดันเขาค่ะ จากการที่เขาบอกเลิกเราไปเนี่ย เขายังรู้สึกลังเลใจอยู่ แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าเขารู้สึกว่าคุณกดดันเขามากจนเกินไป จนเขาอยากที่จะวิ่งหนี อยากที่จะออกจากชีวิตคุณไปเลยด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยไม่สามารถที่จะวนกลับมาได้อีกนะคะ ทั้งๆที่ตอนแรกอ่ะเขายังลังเลอยู่ ถ้าคุณให้เวลาเขามากพอค่ะ ถ้าคุณไม่ไปวิ่งไล่ล่าเขา ไม่วิ่งไล่ตามเขา ไม่กดดันเขานะคะ เขาก็มีโอกาสที่จะกลับมาหาคุณได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เมื่อคุณมีสภาวะอารมณ์ที่ปกตินะคะ เมื่อแก้วแห่งความสุขของคุณเนี่ยเต็มไปด้วยความสุขของตัวคุณเองแล้วค่ะ คุณก็จะหลุดออกมาจากคลื่นของความขาดแคลนนะคะ แล้วเมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขมากๆค่ะ คลื่นความถี่ของคุณมันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เป็นการดึงดูดให้เขาเนี่ยกลับมาหาคุณได้เร็วขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นพยายามหาความสุขของตัวเองให้เจอค่ะ พยายามหาความสุขใส่ชีวิตของตัวคุณเองให้ได้นะคะ อย่าเอาความสุขเราอะไปพึ่งกับเขานะ เพราะนัทเห็นหลายหลายๆความสัมพันธ์มากนะคะ ที่อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมันหนักเกินไปสำหรับเขา ทำไมเขาถึงรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันหนักเกินไปสำหรับเขา เพราะว่าคุณน่ะเอาทุกอย่างไปไว้ที่เขาหมดเลยนะคะ เพราะให้ เพราะคุณให้เขาเป็นโลกทั้งใบของคุณ คุณให้เขาเป็นแก้วแห่งความสุขใบนั้นของคุณนะคะ เขาเลยรู้สึกว่าเขาถูกกดดัน ถูกคาดหวัง แล้วก็เรียกได้ว่าเขา มันทำให้เขาอึดอัดอะ คนที่ถูกคาดหวังมากๆอะ ลองนึกภาพดูนะคะ ว่าถ้าพ่อแม่คุณเนี่ยคาดหวังว่าฉันต้องให้ลูกฉันเป็นหมอ ฉันต้องให้ลูกฉันเป็นดารา เป็นดาวเด่น แต่คุณไม่สามารถทำได้ คุณจะรู้สึกอย่างไรนะคะ ซึ่งมันก็เหมือนกันนะคะ ในเรื่องของความรัก เมื่อคุณให้เขาเป็นโลกทั้งใบ เมื่อคุณให้เขาเป็นแก้วแห่งความสุขทั้งใบของคุณค่ะ เขาก็เลยจะรู้สึกว่าเขาถูกคาดหวัง แล้วเมื่อเขาไม่สามารถทำให้ได้เนี่ย ตัวเขาเองก็ผิดหวังเหมือนกันนะคะ มันก็เลยเกิดการทะเลาะกัน เกิดการตีกันเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ควรหาความสุขใส่ตัวเองให้เจอนะคะ แล้วเมื่อคุณอยู่ในคลื่นของความสุขค่ะ ความถี่ของคุณมันก็จะสูงขึ้น จักรวาลก็จะนำสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องงาน ความรัก หรือสุขภาพค่ะ เขาก็จะนำพาสิ่งนั้นกลับมาให้คุณได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แล้วก็เร็วมากยิ่งขึ้นด้วยซ้ำนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะคะ แล้วก็ได้ผลไม่ได้ผลอย่างไรก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย แต่สิ่งสำคัญค่ะนะอยากจะบอกว่าเรื่องพวกนี้มันก็ต้องใช้เวลาเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณนึกปุ๊บแล้วคุณจะได้ปั๊บในตอนนี้ในทันทีนะคะ ซึ่ง เอ่อ แล้วก็ระยะเวลาของคนแต่ละคนค่ะ ก็มากน้อยไม่เท่ากันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นลองเอาไปทำดูนะคะ ลองเอาไปเปลี่ยนไปปรับใช้ดูนะ เพราะว่ากฎแห่งแรงดึงดูดเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ทั่วโลกให้การยอมรับจริงๆค่ะ แล้วนัทเองก็เรียกได้ว่าเผชิญกับ เอ่อ เผชิญกับสถานการณ์ที่เราได้ในสิ่งที่เราต้องการมาเกือบทั้งชีวิตแล้วนะคะ เพราะว่านัทเนี่ยให้ความสนใจกับกฎแห่งแรงดึงดูดมาตั้งแต่แบบสมัยมหาลัยอ่ะ ก็เป็นสิบปีแล้วแหละนะคะ แล้วมันก็ นำพาในสิ่งดีๆ ในสิ่งที่เราต้องการเนี่ยเข้ามาได้เรื่อยๆ แล้วยิ่งช่วงนี้ ช่วงนี้นัทแบบว่ามีความสุขมาก <laughs> อารมณ์ดีมากนะคะ ก็เลยเหมือนจะได้ เราจะได้รับในสิ่งที่เราต้องการในทุกๆวันนั่นเองนะคะ อ่ะ ลองเอาไปใช้ดูนะคะ เพราะว่ากฎแห่งแรงดึงดูดนั้นเป็นกฎที่คุณไม่ต้องเสียอะไรสักบาทเลยด้วยซ้ำนะคะ เพียงแค่เปลี่ยนความเชื่อความคิดของคุณ แล้วก็เปลี่ยนแปลงการกระทำของคุณนั่นเองค่ะ ก็จะนำพาสิ่งดีๆกลับมาให้ในชีวิตแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะก็หมดเวลาลงแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นัทด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญถ้าใครอยากติดต่อนัทก็แอดไลน์ด้านล่างนี้มาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย